ครับเตรียมตัวแดกอาหารอะไรเรียบร้อยใส่กระสุนกระสุนเพื่อความมัน พร้อมนะใครมาไม่ทันไหม ไปนะเดิน move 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 ไปที่สะพาน หน้าเป้าคือสะพานเป้าคือสะพาน ฆ่าฝั่งเราให้หมดฆ่าฝั่งเราให้หมดฆ่าฝั่งสะพานเราให้หมดฆ่าฝั่งเราเร็ว rush หน่อย rush
ไซมอนไซมอน
rush rush วิ่งมา rush วิ่งมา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 ฆ่าฝั่งสะพานฆ่าฝั่งสะพานฆ่าฆ่าฆ่า ฆ่าฆ่าฆ่า ฆ่าฝั่งสะพานฆ่าฝั่งสะพานฆ่าฝั่งสะพานโหโหก่อนอย่าเพิ่งข้ามไปโหก่อนอย่าเพิ่งข้ามไปหยุดหยุดหยุดกลับมาเดินกลับมาเดินกลับมาเดินกลับมา come back come back come back มองที่น้ำมองใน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 น้ำโถฆ่าในน้ำฆ่าในน้ำโถมลงไปในน้ำโถมลงไปน้ำตรงเกาะตรงเกาะโถมลงมาโถมลงมาโถมลงมาตรงเกาะตรงเกาะตรงเกาะโถมลงมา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 ดึงมาดึงมาฆ่าดึงมาโถมนะโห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 ฆ่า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 ขึ้นเกาะไม่ได้ขึ้นเกาะไม่ได้ขึ้นเกาะไม่ได้ข้างหลังขึ้นเกาะมาข้างหลังขึ้นเกาะมาเอาแนวหลังเอาแนวหลังมัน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 เอาพวกโง่นี้หมดแนวหลัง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  แนวหลังแนวหลังรวมแนวหลังแนวหลังแนวหลังแล้วโหแล้วโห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 บนเกาะโหบนเกาะโหบนเกาะโหบนเกาะไว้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 ฆ่าฆ่าในเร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 าช้าช้ามันสะท้อนเราตายหมดเลยฆ่าในเราฆ่าในเราไว้ฆ่าในเราไว้แล้วหันหลังแล้วหันหลังแล้วหันหลัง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 จากที่เรามาจากที่เรามาฆ่าฆ่าฆ่าดึงโหโหสู้ไว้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 โหไว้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 ชิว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 แล้วเดินออกซ้ายมาเดินออกซ้ายมาแล้วเดินกลับมาทางเดิมเดินกลับมาทางเดิมใครตามไม่ทันใครตามไม่ทันเดินมาเดินไปเรื่อยๆเดินไปตีไปเดินไปตีไปไม่หยุดไม่หยุดเดินไปไปขึ้นข้างบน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 ขึ้นบนเนินขึ้นมาบนเนินขึ้นมาบนเนินฟังผมฟังผมขึ้นมาบนเนินขึ้นมาบนเนินไม่ต้องไปตรงธงขึ้นมาบนเนินขึ้นมาบนเนินขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาลากมันมารวมกันลากมันมารวมกันลากมารวมกันขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาลากมารวมกันโถมกลับไปเตรียมตัวมองมองลงล่างมองลงล่างเอาไซมอนในห้า สี่สามสองหนึ่งข้ามหมดข้ามหมดข้ามหมดข้ามมาเข้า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 มาแทงลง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 ลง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 ข้ามหมดข้ามหมดข้ามหมดดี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 แล้วโฮแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปบนฝั่งแล้วขึ้นไปบนฝั่งขึ้นไปบนฝั่งขึ้นไปบนฝั่งขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาบนเกาะขึ้นมาบนเกาะแล้วโฮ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 กลางเกาะโฮกลางเกาะโฮกลางเกาะพวกโง่พวกโง่ฆ่าหมดสองหนึ่งเหรอสองหนึ่งเหรอไปเท่าไหร่เฮียฆ่าหมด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 ดีดีโฮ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 ปล่อยไหลปล่อยปล่อยมันหนีปล่อยมันหนีปล่อยมันหนีมองที่ธงมองที่ธงมองที่ธงเอาที่ธงเอาที่ธงเอาที่ธงเคลียร์ที่ธงทิ้งเคลียร์ที่ธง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 ใต้สะพานใต้สะพานที่ธงที่ธงที่ธงใต้สะพานใต้สะพานใต้สะพานเคลียร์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 ไปเคลียร์ไปเคลียร์ไปดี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 เคลียร์ไปเคลียร์ไปแล้วหันกลับมาหันกลับมามองที่ไซมอนมองที่ไซมอนหนีไปมองที่ไซมอนหนีไปเดินมาเดินมาค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดินมาเราจะขึ้นบกก่อนอย่าเพิ่ง skill แทงเข้าไปแทงเข้าไปอย่าเพิ่ง skill เดินขึ้นมาเดินขึ้นมา มองที่ไซมอนมองที่ไซมอนเดิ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 นอย่างเดียวอย่าเพิ่ง skill เดินเดินมาเดินเดินเดินอีกเดินมาเดินมาดึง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 ขึ้นฝั่งมาขึ้นฝั่งมาแล้วยิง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 โฮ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 ตรงฝั่งโฮตรงฝั่งโฮตรงฝั่งให้มันถอยไปโฮตรงฝั่งโฮตรงฝั่งถนนถนนจะข้ามถนนไปจะข้ามถนนไปโฮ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 ไว้โฮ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 ไว้ถมในอีกห้าในอีกสี่สามสองหนึ่งอ๋อไอ้เชี่ยเว้ยตรงนี้มันไอ้นี่เสียโซนเดินไปเดินซ้ายเดินซ้ายเดินซ้ายโหนดโหนดโหนดจุดเกิดจุดเกิดจุดเกิดเดินมาสามแยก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 ดีดีดีแล้วโหแล้วโหแล้วโห โหแล้วมองหลัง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 จากที่เรามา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 จากที่มันอยู่ที่มันอยู่ดึงมาฆ่าดึงมาฆ่าดึงมาฆ่าเดี๋ยวตัวหลุดหลุดหลุดมาดึงมาฆ่าเดี๋ยวตัวดึงมาฆ่าเดี๋ยวตัวดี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 โหโหไว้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 ให้เพื่อนเล่นให้เพื่อนเล่นถอยเข้ามาถอยเข้ามาถอยเข้ามาหน้าสะพานรวมหน้าสะพาน regroup regroup หน้าสะพานใครเติมใครเติมไม่ได้บอก regroup หน้าสะพานหยุดก่อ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 นทุกอย่างหยุด regroup หน้าสะพานเฮ้ยที่ node ที่ node ที่ node เยอะที่ node เยอะที่ node เยอะตรงเกาะตรงเกาะลงมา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 ตรงเกาะตรงธงตรงธงตรงธงแถวแถวธงแถวแถวธงลงมาลงมาลงมาเขียนหมดเขียนหมดทางหน้ากระดานเลยดีดีดีสู้ไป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 แล้วไหลมาแล้วไหลมาแล้วไหลมาค่าตัวเติมค่าตัวเติมไหลไปไหลไปดีดีโคตรสวยโคตรสวยกระจายสวยกระจายสวยเดินมาดันมาดันมาน็อตดันมาเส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 ามาเห็นไหมจุดเห็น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 แท่นว้าป่ะเห็นแท่นว้าป่ะเห็นแท่นว้าป่ะมาตรงนี้มาตรงนี้เออไปไม่ได้ไอสัตว์มันอยู่ข้างนอก เจ็ดแม่มันไปหน่อย
วางข้างนอกไอ้เหี้ย
มันไปหน่อยไอ้เหี้ยโทษที มาดิไอสัตว์
ฝั่งอีทฝั่งอีท
ไซมอน north east นะไม่ไซมอน south east นะ south east
โหไว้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 โหโหโหตรงกลางเกาะโหตรงกลางเกาะโหตรงกลางเกาะยืนยืนยืนเฉยยืนเฉยหยุดหยุดวิ่งหยุดวิ่งยืนเฉยยืนเฉยผมเข้าใจว่าอยากฆ่า
หยุดยืนเฉย
ยืนเฉยยืนเฉยยืนเฉยเชื่อผมยืนเฉยก่อนยืนเฉยก่อนเอาหลังเอาหลังเอาหลังช่วยเพื่อนด้านหลังช่วยเพื่อนด้านหลังช่วยเพื่อนด้านหลังจากที่เรามาไอ้ที่ไอ้ที่ node warp node warp ช่วยเพื่อน node warp ฆ่าดีทีก่อนฆ่าดีทีก่อนฆ่าดีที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 ทิ้งฆ่าดีทีทิ้งฆ่าดีทีทิ้ง แล้วขวามือมองไปที่ที่ขวามองไปที่ขวานาฬิกานาฬิกาดึงมาดึงมาได้ปะซีซีไว้ซีซีไว้อย่าให้ไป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 ฆ่าฆ่าฆ่าเยอะสุดฆ่าเยอะสุดดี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  ไซมอนมันหงอแล้วไอ้เหี้ยไซมอนมันหงอแล้วมึงดูดิเพื่อนมันยังสู้อยู่เลยแต่มันไม่เอาที่อะไรแล้วมึงดูดิมึงดูดิมันโดนแค่นี้มันเอาเอาไม่เอาแล้วไอ้เหี้ย มันหงออีกแล้วไอ้เหี้ยคอนเทนต์ไม่เล่น เพื่อนโดนอยู่อ่ะมาแล้วมาแล้วหรือเปล่าใช่ป่าวะนี่นั่นนั่นบนเกาะบนเกาะบนเกาะช่วยเพื่อน
เข้าเข้า east east east
บนเกาะบนเกาะช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนบนเกาะบนเกาะ บนเกาะฝั่งไซมอนไซมอนรวมอยู่รวมอยู่ดึงได้ดึงดึงได้ดึงล็อกขาได้ล็อกดึงมาดึงมาดึงมา ดึงมาดึงมาดึงมา ดึงมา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 ฆ่าฆ่าฆ่าทิ้งฆ่าทิ้ง ฆ่าทิ้งฆ่าทิ้งฆ่าทิ้ง ดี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 
เฮ้ย ระวังวินเทอร์จะตาย
ดูหัวม่วงด้วย
ตลอดเลย เอาฝั่งฝั่งเท้าฝั่งเท้า
เฮ้ยมามาแล้วเห็นป่ะเอ๊ะดูดูช่วยเพื่อนเห็นป่ะฝั่งหันซ้ายหันซ้ายจากหันซ้ายหน่อยหันซ้ายหน่อยอยู่บนน้ำอยู่ในน้ำอยู่ในน้ำหันซ้าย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 เสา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 จาก minimap เสา minimap เสา minimap minimap เสาเสาเสาช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนโอเคนิดเดียวนิดเดียวตรงนี้ตรงนี้เป็นเป็น safe zone เย็ดแม่โคตรแก่งเฮียโคตรเท่เฮียวอตไอสัตว์ลุมก็เอาไม่ลงมาดิ
ที่ธงที่ธง
เออระวังระวังที่ธงเพื่อนเยอะที่ธงเพื่อนเยอะระวัง
ปล่อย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 เพื่อนเล่นปล่อยเพื่อนเล่นบ้างปล่อยเพื่อนเล่นบ้าง คือคือถ้าเป็นโซนเพื่อนอย่าอย่าอย่าวิ่งเข้าไปครับอย่าวิ่งเข้าไปถ้าเป็นโซนเพื่อนอย่าวิ่งเข้าไปให้เพื่อนเล่น เราเล่นของเราเล่นของเราเหมือนเดิมเหมือนเดิม ที่จุด warp ที่จุด warp เหมือนเดิม
ซ้ายก่อนซ้ายก่อน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเสาเสา แต่มันมันหงอแล้วไอ้ที่มันโดนทีเดียวมันหงอแล้วไม่เอาเลยแล้ว
อย่าลืมโหนดเราเนี่ย
ไม่ลืมไม่ลืมไม่แพ้ก็ไม่เป็นไรพี่หนวดนั้นนะ มันไม่ได้มีอะไร หนวดนี้เรา หนวดนี้เราก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว หนวดนี้เราปาก็ไม่ได้อะไรอ่ะ เดี๋ยวพิมพ์บอกไอ้ชายก่อนกูจะถอยละเอ้ยช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนดันไปที่ดันไปที่
กี้ นากาเข้า
อืมอืมเห็นละ ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
โอ้